และสิ่งที่เพื่อนเห็นอยู่ในมือผมเนี่ยครับคือที่ทำความสะอาด แปดในหนึ่งครับทำความสะอาดพวก gadget ต่างๆของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์สมาร์ทโฟนกล่องดิจิตอลหูฟังคีย์บอร์ดอะไรได้หมดเลยครับตัวเดียวครบจบทุกกระบวนการครับปับปับ ปับปับปับเฮ้ยโอ้ว้าวแล้วมันจะเยอะขนาดนี้เนี่ยอ่ะมันคืออะไรกันแน่เรามาดูกันเลยครับ นี่ Moreno ฮ่าฮ่า Infinity พอดีว่าเกิดมาผมก็เป็นคนแบบเนียบๆรักความสะอาดอะไรอย่างนี้นะครับของใช้รอบตัวผมครับจะสกปรกไม่ได้ครับไม่ว่าจะเป็นมือถือไม่ว่าจะเป็นกล้องดิจิตอลไม่ว่าจะเป็นหูฟังลำโพงอะไรต่างๆครับมีตัวนี้ตัวเดียวจบครับผมบอกแล้วสามารถทำความสะอาดได้ทุกอย่างเลยอ่ามาเดี๋ยวเราย้อนที่การแกะกล่องนะครับดูว่ามันมีอะไรบ้างทำอะไรได้บ้างแล้วเดี๋ยวเรามาทดลองใช้จริงกันครับมาดูกันว่ามันคืออะไรกันแน่ว้าว เรามาแกะกล่องดูกันดีกว่าครับนี่ครับ Moreno Multifunctional Cleaning Brush ครับที่ผมบอกไปแปดอย่างในหนึ่งเดียวเลยมันจะเป็นยังไงบ้างหน้าตามาแม่ทำนี้กับไม่ได้เห็นตอนต้นนะครับย้อนมาให้ดูแกะกล่องง่ายอ่ะ อะที่เหรอ กล่องเปล่าๆเลยครับไม่มีคู่มือเมียเลยครับ <laughs> คือเหมือนคู่มือเขาอะให้มาแล้วที่หลังกล่องนี่ครับบอกว่าทั้งไอ้เจ็ดแปดอย่างของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมค่อยอธิบายเป็นภาษาไทยให้เราฟังแล้วกันนะครับมาดูที่ตัวของเราครับนี่ Moreno ครับอันดับแรกเรามานับก่อนเลยดีกว่าแปดอย่างมีอะไรบ้างนะครับนี่ทางซ้ายนี่ครับหนึ่งก็ขึ้นมาเป็นเหมือนแบบอ่าสองโทรศัพท์บอฮัลโหลฮัลโหลไม่ใช่เป็นเหมือนแปรงสำหรับอ่าเข้าช่องใหญ่ๆหน่อยนะครับหนึ่งนะครับนี่ทางขวา สองและสามนี่นี่มีทั้งแปรงละเอียดละเอียดอย่างนี้แล้วก็เป็นแบบแหลมๆนะครับสองสามเลยนะครับลงมา ตรงนี้ครับ อันใหญ่เลยสี่เป็นแปรงใหญ่เอ้ยเอ้ยขนนุ่มเออเฮ้ยขนนุ่มมากครับนี่เออสี่นะครับอ่าต่อไปห้าคืออันนี้ เขาบอกว่าที่จับโทรศัพท์มัน phone holder ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันคือยังไงวางโทรศัพท์ได้เหรออะไรอย่างนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเขาลองดูนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับต่อไปหกคืออันนี้ครับเป็นฉีดสเปรย์ออกมาเป็นน้ำยาทำความสะอาดหน้าจอไงเห็นไหมนะ เห็นไหมฉีดแบบทำความสะอาดหน้าจอ โอ้ไม่มีกลิ่นนะครับที่มือไม่มีกลิ่นนะครับและอันสุดท้ายแปดอยู่ด้านในครับเปิดออกมาอ๋อนี่ขวดตัวนี้สามารถเติมได้ทั้งหมดนะครับแปดอยู่นี่นี่ครับเขาบอกว่าอันเนี้ยมันคืออะไรเดี๋ยวผมอ่านชื่อก่อนนะ Key Puller ครับคล้ายๆว่าตัวดึงคีย์บอร์ดไอตัวตัวแป้นคีย์บอร์ดออกมาประมาณนั้นนะครับเอาไว้ทำความสะอาดคีย์บอร์ดได้ด้วยตัวนี้เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะครับผมไม่เคยใช้ไม่เคยดึงเหมือนกันไม่กล้าทำกลัวพังนะครับก็ถ้าใครมีก็เอาไปลองใช้กันดูได้นะครับวันนี้ผมก็ให้ดูแล้วกันมันเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ยังไม่หมดยังไม่หมดอันนี้อันที่เจ็ดใช่ไหมอ่านี่เจ็ดใส่กันไปก่อน เจ็ดนะครับแล้วแปดไหนอีกทีนี้ นี่ เห็นอย่างนี้ครับ ตรงนี้คือผ้าเช็ดหน้าจอหน้าจอโทรศัพท์นายพูดผิดเลย ผ้าเช็ดหน้าจอโทรศัพท์ที่ดีมากครับ คือเช็ดแล้วมันสะอาดวิ้งเลยอ่ะ ถ้าปกติใช้ผ้าหรืออะไรเช็ดอ่ะ เช็ดหลายรอบนะกว่าจะสะอาด อันเนี้ยพอฉีดพ่นไปปุ๊บ เอาผ้านี้เช็ดปุ๊บเดียวสะอาดเลย จริง เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ที่สำคัญขนาดเล็กกระทัดรัดมากนะครับ คือเราสามารถใส่กระเป๋ากางเกงได้เลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นใส่กระโปรงกระเป๋าหิ้วสะพายอะไรนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับ สบายมาก เล็กกระจิ๋วหลิว เทียบกับโทรศัพท์นี่แค่นี้เอง เห็นไหม ดูดิ นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ อ่ะนะครับ ทั้งหมด แปด อย่างของเจ้า Moreno ตัวนี้นะครับ แปรงทำความสะอาดอเนกประสงค์ครับทำอะไรได้เยอะแยะมากมายไปหมดเลยครับเนี่ย อ่ะมาครับผมเอาทุกอย่างที่พอจะนึกออกว่าจะใช้เจ้าเนี่ยทำความสะอาดได้มานะครับ คือจะมีโน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ได้หมดเลยนะครับ แต่ผมมีคีย์บอร์ดแยกต่างหากนะครับ มี tablet มีอ่าหูฟังนะครับ เป็นหูฟังคล้ายๆ AirPods แต่ไม่ใช่นะครับ แล้วก็มือถือนะครับ ก็มีกล้องดิจิตอลตัวนี้นี่ผมใช้อยู่อันนี้ก็เลยเอามาให้ดูไม่ได้นะครับ ถ้าเอามาให้ดูจะไม่มีกล้องถ่ายเพื่อนๆนะครับ <laughs> พูดทำไมเนี่ยอ่ะมาครับ มาลองใช้กันดูเลยดีกว่าครับ อันดับแรกเลยครับแน่นอนเอาพวกสมาร์ทโฟนก่อนเลยทุกคนมีอยู่แล้วนะครับใช้แน่นอนนะครับปัญหาคือตรงนี้ครับดูที่หน้าจอเห็นไหม คราบอะไรไม่รู้ครับปกติเราใช้ทิชชู่เช็ดได้ไหมได้แต่บางทีแบบ เนี่ยมันยิ่งเช็ดยิ่งแบบบางทีก็ไม่สะอาดเนี่ยผมลองเอาเสื้อเช็ดให้ดู มันจะไม่ค่อยสะอาดเห็นไหมครับนะเพราะฉะนั้นถ้าโดนตัวนี้เข้าไปครับมันมีไอ้ตัวไอ้ที่ฉีดที่ฉีดที่บอกนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองดูก่อนแล้วกันอ๋อไม่ใช่ก่อนอื่นนี่ลืมบอกไปเราแกะเคสออกมาก่อนถ้าคนใส่เคสอะไรนะครับเวลาแกะมาเพื่อนจะตกใจครับฝุ่นฝุ่นอะไรแบบในเคสเยอะมากนะครับเพราะมันถูกใส่อยู่ข้างหลังเป็นเวลานานนะครับผมแนะนำว่าเราควรแกะเคสออกมานะครับแล้วใช้แปรงใหญ่สุดเนี่ยทำความสะอาดรอบๆตัวเลยนะทั้งหมดเลยครับตั้งแต่หน้าจอตั้งแต่ลำโพงลำโพงด้านข้างอะไรครับพวกซอกพวกเนี้ยเข้าไปได้เลยครับอันนี้คือคร่าวๆก่อนนะมันยังไม่ละเอียดมันสามารถใช้ตื่นให้ละเอียดได้อีกทีอ่ะ โอเค ปริงเหมือนใหม่แล้วก็เคสด้วยก็ดีนะครับเดี๋ยวเราใส่กลับไปก็ฝุ่นกลับไปโดนใหม่อีกอ่ะปัดออกให้หมดง่ายๆเลยแค่นี้นะครับอ่ะอันนี้อันแรกเลยใช้แล้วเห็นไหมครับหนึ่งแล้วอ่ะทีนี้ครับก็ใช้ตัวฉีดข้างหลังนี่ดูดูดูจอโทรศัพท์นะเดี๋ยวผมใช้ฉีด นี่พอฉีดแล้วด้านหลังเนี่ยมันคือผ้าเช็ดครับดูนะครับว่าเช็ดแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เปิดแรกให้ดูก่อน เป็นไงครับปืดเดียวเท่านั้นครับ วิ้งเหมือนใหม่เลยครับดูดิ เห็นไหม ที่เป็นลงเป็นรอยนั่นก็คือเป็นรอยที่หน้าจอแล้วไม่เกี่ยวแล้วนะครับดูดิปืดเดียวจบเลยเห็นไหมครับว้าวสุดยอดมากเลยครับตรงนี้มันจะเปียกเนี่ยเราทิ้งไว้ให้มันแห้งเดี๋ยวมันแห้งได้หรือว่าเราสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับถ้าเรามีสำรองเอามาตากอะไรอย่างงี้ก็ได้ครับถ้าไม่มีไม่เป็นไรติดไว้เดี๋ยวมันก็แห้งผมใช้มาหลายครั้งแล้วพอมันแห้งปุ๊บก็ใช้ใหม่ได้เหมือนเดิมนี่ไม่แห้งก็ใช้ใหม่ได้อีกด้านนึงก็ใช้ได้เช่นเหมือนกันนะครับเห็นไหมเดี๋ยวจบเลยนะครับทีนี้ครับมันจะมีพวกตัวช่องเล็กๆต่างๆนานาอย่างเช่นอย่างนี้เนี่ยเห็นไหม ช่องเล็กๆตรงนี้ตรงนี้อ่านี่นี่นี่ช่องเล็กๆพวกนี้นะครับช่องเล็กๆพวกเนี้ยมันใช้ใช้ได้สองอย่างครับก็คือจะตรงตัวด้านขวาของเรานี้คือนี่นะครับมันจะเป็นแปรงที่เล็กลงกว่าเมื่อกี้ครับละเอียดความละเอียดเยอะกว่ามากรวมไปถึงตัวแหลมๆตรงนี้นะครับอันนี้แหลมๆเนี่ยเอาไว้แบบสมมติว่ามีอะไรที่หนักๆมากๆเข้าไปในรูเนี่ยเช่นรูพวกนี้นะครับเราสามารถใช้ตัวนี้ไปงัดออกมาได้นะครับงัดออกมางัดออกมางัดออกมา งัดออกมาได้นะครับได้หมดเลยเนี่ยพวกรูๆต่างๆอ่าเผื่อบางทีมันมีอะไรเข้าไปติดนะครับแต่เหมือนตรงนี้ตรงช่องชาร์จนี้ต้องระวังนิดนึงมันมีตรงกลางนี้ระวังอย่าทำพังนะครับเราเอาไปเขี่ยทำความสะอาดได้ปุ๊บนี่อ่าโอเคประมาณนี้ อ่าตัวนี้หมดแล้วไม่ค่อยมีตรงรูๆเท่าไหร่นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเห็นยังเห็นอยู่เฮ้ยมันยังมีฝุ่นมีอะไรเงี้ยเนี่ยแปรงตัวนี้ครับมันละเอียดมากเราจิ้มเข้าไปได้เลยดูครับดูนะครับ นี่เห็นไหม เราแปรงเข้าไปเลยครับมันจะเข้าไปขัดอยู่ข้างในเลยครับมันละเอียดตัวนี้ เห็นไหมว้าไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่นี่พอดีผมก็สะอาดซะด้วย <laughs> อ่ะเนี่ยนะตรงไอ้ตรงลำโพงลำโพงเนี่ยได้หมด อ่ะอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยสามารถใช้ได้แล้วนะครับแล้วก็ที่รูหูฟังอันนี้น่าจะใหญ่เกินไปนะผมว่า อ่าใหญ่เกินไปครับอ่าได้ประมาณนี้โทรศัพท์แค่นี้ก็ได้แล้วแค่นี้ก็คือครบทั้งเครื่องแล้วครับอ้าวหน้าเลอะใหม่อีกแล้วโห อ่าแต่มันจะไม่เลอะมันก็ไม่ได้อะเนาะเพราะว่าอ่าเราจับอ่ะเนี่ยเหมือนยังไงเช็ดสะอาดปุ๊บพอเราจับมันก็กลับมาแล้ว <laughs> เออแต่ว่าในการให้รู้ว่ามันใช้ได้นะครับนานๆทำที่ไม่มีปัญหาตรงนี้อ่ะเหมือนใหม่เอี่ยมอ่องแล้วเคสนี้ถ้าถ้าเกิดแบบล้างได้แบบผมก็ไปล้างซะอันนี้คือมันไม่มันเรียกว่าอะไรนะเหลืองละ <laughs> ใช้มานานนะครับอ่ะติดกับไอโอเคโทรศัพท์เสร็จแล้วหนึ่งเห็นป่ะน่า ต่อไปครับต่อไปครับเอาตัวนี้ดีกว่าไม่ใช่ผิดข้างเอานี่ปิดปิดฝาไปด้วย อ่ะตัวนี้ดีกว่าใช้ตรงไหนครับส่วนมากใช้ในหูฟังครับนี่อ่ะหูฟังของเราเนี่ยบางทีที่เป็นพวก earbud พวกอะไรอย่างงี้เห็นไหมเปิดมามันจะมีรูตรงนี้เนี่ยตัวความสะอาดยากเลยไม่รู้จะเอาอะไรเข้าไปอย่างมาก cotton bud ใช่ไหมครับแต่นี้มีนี่ให้เห็นไหมครับเราก็จืดหมุน หมุนหมุนหมุน เห็นไหม จึ๊บหมุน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 เรียบร้อยสะอาดเหมือนใหม่ตรงนี้ผมมันก็ไม่ค่อยได้เลอะมากนะครับไม่ค่อยเห็นถ้ามันเลอะนี่จะเห็นชัดเจนเลยนะครับอ่าจะถอดหัวมาดูได้ไหมถอดหัวมาดูไม่ได้ <laughs> มันเดี๋ยวเสียอ่ะนี่ครับอันเดียวเลยนี่ทำความสะอาดได้หมดเลยจริงๆตรงนี้ทั้งหมดเลยได้หมดเลยนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันคล้ายๆกับอันเมื่อกี้เลยพวกช่องเล็กๆต่างๆเราสามารถใช้อันนี้ได้นะครับนี่ด้านที่เป็นแหลมๆเนี่ยได้บางทีอันนี้มีเกล็ดอะไรไปติดอยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถเขี่ยออกเขี่ยออกได้เขี่ยออกเขี่ยออกต่างๆพวกนี้เขี่ยได้หมดเลยนะครับแล้วก็ใช้แปรงนี้ซ้ำอีกทีก็ได้เหมือนที่บอกไปน้ำสะอาดน้ำสะอาดเห็นนะ คือดีมากคือดีมากครับตัวนี้อ่าเนี่ยเรียบร้อยสมมติว่าทำเสร็จสองข้างแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วหูฟังกับอ่าสมาร์ทโฟนของเราจบแล้วเห็นนะตัวนี้อย่าลืมเก็บด้วยนะเดี๋ยวหายชอบหายชอบหายอ่ะอึ๊บอ่าเห็นไหมอ๋อดีมากครับเสร็จไปสองแล้วแท็บลง tablet นี้ก็เหมือนกันครับเหมือนสมาร์ทโฟนมีลงมีรูอะไรใช้ได้เหมือนกันหมดครับหน้าจงหน้าจอก็เช็ดได้เลยไม่มีปัญหาอ๋อหลุดหลุดลอกมาเลย เนี่ยเช็ดได้เช็ดได้เลยนะครับฉีดฉีดฉีดเช็ดเช็ดก็สะอาดแล้ว อันนี้ไม่มีอะไรไม่ต้องแนะนำนะครับ ดูที่ตัวคีย์บอร์ดนี้ดีกว่านะครับ แน่นอนคีย์บอร์ดอันดับแรกก็แปรงใหญ่เลยทำความสะอาดโดยรวมก่อนเลยปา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 อย่างที่บอกมันจะมีตัวดึงไอ้เจ้าแป้นนี้ออกมา แต่ว่ามันต้องน่าต้องเป็นคีย์บอร์ดอันใหญ่หน่อยนะครับ ของผมมันเป็นคีย์บอร์ดแบบสมัยใหม่แล้วอะสมัยคีย์บอร์ดบลูทูธอะไรเงี้ยมันอาจจะทำไม่ได้เหมือนเนี้ยมันจะเอาไว้ดึงออกมา ออกไหม ไม่แน่ใจไม่ออกน่าจะไม่ได้แล้วมั้งครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนรู้ก็แนะนำผมมาก็ได้ครับเขาเรียกว่า key puller ครับ built in key puller เนี่ยเขาบอก key puller เอาไว้ดึงเนี่ยครับเนี่ย use to remove key cap of the mechanical keyboard นะครับ <laughs> นั่นแหละประมาณนั้นถ้าว่าเปิดออกมาจะได้ทำความสะอาดด้านล่างได้อะไรประมาณนั้นนะอ่านี่ครับโอเคหมดละเนาะก็ประมาณนี้เนี่ยเห็นไหมการใช้งานหลากหลายนะครับมันเรียกว่าเอาไว้ทำความสะอาดอ่ะเพราะว่าพวกของพวกเนี้ยบางคนนะผมเคยได้ยินบางคนพูดว่ามันมีเชื้อโรคเยอะมากพวกนี้ครับที่เหมือนโถส้วมซะอีกนะเพราะว่าหนึ่งวันน่ะเราออกไปข้างนอกเราทำนู่นทำนี่มือเรามีจับโทรศัพท์ฮัลโหลคุยอ่าเหน็บเข้าหูขี้หูติดมั่งก็มีบ้างอ่าพูดคุยวิดีโอคอลทำลายกระเด็นใส่หูเยอะแยะไปหมดเลยนะครับถ้ามีไว้ก็ดีเราจะได้ทำความสะอาดอุปกรณ์รอบๆตัวของเราได้ทุกวันนะครับซึ่งราคามันไม่ได้แรงมากด้วยไงครับไม่ใช่ว่าอันเป็นพันเลยนะอันแค่หลักร้อยเท่านั้นเองนะครับทุกคนสามารถซื้อไปใช้ได้มีติดตัวไว้ได้หรือไม่ก็ติดไว้ที่บ้านไปข้างนอกวันหนึ่งกลับมาก่อนนอนทำความสะอาดสักทีหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับนี่นะครับที่ทำความสะอาด gadget อุปกรณ์ต่างๆของเราแปดในหนึ่งเดียว Moreno ครับ ยอดเป็นยังไงล่ะครับถ้าเกิดใครเป็นคนที่รักความสะอาดแบบผมอย่างนี้จัดไปได้เลยนะครับทำความสะอาดมันทุกอย่างทุกวันได้หมดเลยนะครับตัวเดียวจบจริงๆนะแล้วขนาดเล็กกระทัดรัดสามารถแบบพกพาได้ง่ายแล้วติดใส่กระเป๋าของเราไปก็ยังได้เลยนะครับยังไงเกิดใครสนใจนะครับผมลิงก์สินค้าไว้ที่ใต้วิดีโอแล้วกันนะครับก็เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้มันมีหลายแบบนะครับมันมีแบบเต็มๆอย่างนี้มีแบบเป็นแท่งเล็กๆก็มีเหมือนปากกานะครับอาจจะมีแค่หนึ่งหัวหรือสองหัวแบบเนี้ยแล้วแต่รุ่นนะครับแล้วก็มีหลายแบบเลยลองไปเลือกดูได้นะครับที่ผมได้ตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันครบดีแปดอย่างมีทำมาเยอะแยะมากมายนะครับลองดูถ้าสนใจก็จัดไปได้เลยนะครับไว้ครับมาเจอกันวิดีโอหน้าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งที่ช่องของผมไว้ด้วยนะครับผมลงวิดีโอใหม่ทุกวันเลยนะครับไปนะครับสวัสดีครับ รักเลยตัวนี้พกติดตัวไว้ได้เย้